สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดจากปฏิทินจีนมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 เลขที่เห็นในปฏิทินจีนมีเลข 7 0 2 9 3 1 ถ้ากลับหัวจะเห็นเลข 6 ครับ เลขกำลังวันจันทร์จากเลขสูตรมงคลคือเลข 9 3 7 ซึ่งเลข 937 ตรงกับปฏิทินนะครับ ผมจึงจับมาเป็นเลขเด่นและนำมาจับเลข 3 ตัวได้เลขคร่าวๆตามนี้นะครับ 7 2 9 3 9 7 3 0 2 2 3 1 6 3 9 และ 720 ครับ เรามาต่อกันที่เลขท้าย 2 ตัวนะครับ นำเลขเด่นมาจับคู่ได้เลข 70 72 71 76 90 92 91 96 30 32 31 และ 36 ครับ นอกจากที่ผมจับคู่ให้ ถ้าเพื่อนๆเห็นเลขไหน หรือจับคู่เป็นเลขอื่นๆ สามารถคอมเมนต์เป็นแนวทางเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หลายๆ งวดที่ผ่านมา ปฏิทินจะชอบออกของงวดล่วงหน้า ผมจึงนำเลขของงวดล่วงหน้ามาฝากครับ เลขในปฏิทินจีนมีเลข 4 5 2 7 8 9 6 ยังไงลองจับคู่กันดูนะครับ ว่าจะชอบเลขปฏิทินชุดไหน แต่ถ้าผมแนะนำซื้อกันไว้นะครับ ของเลขปฏิทินทั้ง2งวดเลย ใครชอบเลขไหน ซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ